สภาวะตั้งหางดีหนองวานลักไทยเนาะถ่ยด้านหางดีดีเตียวลงปีได้มีเขาสีเกาะหักเกาะรอยยาวเจ็ดมองคืนเอาต่อแทงกลงสิงคโปร์ในสิงคโปร์อะ่ะหัวความป่องกันป่องกันคำมาอุดดั่งความเองเกลียตแต่ป่องกันเนี่ยอิดอิดกำเด็ดป่องป่องแน่หัว,วนะอัโลโหล หมอกเลือนกว่าเลือนมาไอ้น้ำปิว้วทางนี้ทอดกำลังเด็ดเลยวกว่าไปดังบนไทยเดดไม่เย้าเดดขึ้นมาลอยๆนี่นะคนนี้ออกมาจากไหนขี่เขาจากไหนไอ้น้ำก็มีให้จอดทวนกอนมา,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 มาขาี่นะก้อนไถบรรไดเฮ่อทวนเอียนกว่าเอียนมาจากที่เนาะกระเงินเปิดมาเหตุการณ์ก็กระไรเหตดติด toàn xí vàm lấy quả dù này làn hế hết cản có sang có không có sang thuộc ngon nâng gấu lại phải lại mình. hết cản thì này, gọn cho cho thuận cho thuận bận đậy họ có chọn ngó cho dâm hàng hơn thôn hàng đi thôn hoa nặng โอเคคลิปแม่ละกึดไว้ตีในกว๋วนรถไทยพันเทียงยาว